ด่วน ณัฐวุฒิลาออกจากครอบครัวเพื่อไทย ไม่ยุ่งเกี่ยวกับพรรคอีก ย้ำเป็นเพราะเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลกับสองลุง เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม นางสาวแพทองธาร ชินวัตร แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ ถึงการโหวตนายกคนที่ สามสิบ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ พรรคเพื่อไทยพยายามเต็มที่ ซึ่งมีมติเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสิน เป็นแคนดิเดตนายก ยืนยันว่าเรามั่นใจแล้วก็อยากตั้งรัฐบาลให้ได้เร็วที่สุด เพื่อจะให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล และใช้นโยบายพรรคเพื่อไทยแก้ปัญหาให้กับประชาชน เมื่อถามว่าหากนายเศรษฐาโหวตไม่ผ่าน จะมาถึงคิวของนางสาวแพทองธารนั้น นางสาวแพทองธารกล่าวว่า อยากให้โฟกัสที่นายเศรษฐาก่อน อย่าเพิ่งโฟกัสตัวเอง เพราะหากเราโฟกัสหลายจุดมันก็จะไม่มั่นคง ดังนั้นเราต้องทำเต็มที่ เสนอชื่อนายเศรษฐา และหวังว่าจะสำเร็จ และตั้งรัฐบาลให้กับประชาชน เมื่อถามย้ำว่ามั่นใจหรือไม่ว่าการโหวตนายกจะม้วนเดียวจบภายในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม นางสาวแพทองธารกล่าวว่าก็หวังเป็นอย่างยิ่ง เมื่อถามถึงกระแสวิจารณ์ในการหาเสียงก่อนหน้านี้ ทั้งของนายเศรษฐานางสาวแพทองธาร และนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ว่าจะไม่จับมือกับพรรคสองลุง แต่วันนี้กลายเป็นกระแสโจมตีพรรคเพื่อไทยหนักมาก นางสาวแพทองธารกล่าวว่า เราอยากได้แลนด์สไลด์ แต่เราทำแลนด์สไลด์ไม่สำเร็จ แน่นอนว่าพรรคเพื่อไทยมีต้นทุนที่ต้องจ่าย ก็คือเสียงวิจารณ์ของประชาชน เราขอน้อมรับและขอโทษที่ทำให้หลายคนรู้สึกผิดหวังหรือเสียใจ เมื่อถามว่าปฏิเสธไม่ได้ว่ามีข้อกังขากับตัวของนายเศรษฐาได้มีแผนสำรองอะไรหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าเราเช็คตามข้อกฎหมายทุกอย่าง ถ้าเราจะดูตามเสียงคนที่พูดว่าผิดอย่างนั้นอย่างนี้ หลักฐานมันไม่มี ซึ่งหลักฐานที่นายเศรษฐาเอามาเปิดเผยก็ชัดเจน ดังนั้นต้องมีหลักฐาน ซึ่งบริษัทแสนสิริก็เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ ถ้าสามารถตรวจสอบได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ทั้งนี้ตนอยากฟังข้อมูลเป็นตัวสำคัญในการตัดสินใจ เมื่อถามอีกว่านางสาวแพทองธารสนใจตำแหน่งรัฐมนตรีหรือทำงานในพรรคมากกว่า นางสาวแพทองธารกล่าวว่าตอนนี้ก็เน้นทำงานในพรรค สื่อต่างๆก็มอบตำแหน่งให้หลายตำแหน่ง ทั้งตำแหน่งรองนายกและตำแหน่งรัฐมนตรี ก็รู้สึกดีใจมาก ก็ขอบคุณ ล่าสุดนั้นแหล่งข่าวรายงานว่าณัฐวุฒิขอยุติบทบาทผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย มีผลวันนี้ แจ้งผู้ใหญ่แล้ว เหตุที่ไม่สามารถร่วมงานต่อไปด้วยได้